ฮัลโหล ว้าว สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ สนามเด็กเล่นนะครับ โอ้ ว้าว my god เอ้ยโยโว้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  สุดยอดอลังการ โอ้ นี่มันกล่องอะไรเต็มหมดเลยทุกคน ของเล่นเต็มไปหมดเลย ว้าว เฮ้ โอ้ตะมันตะมาน นี่มันตะมันตะมันตะมานแปลว่าอะไรวะตะมาน ว้าวอะดอกสีสองสีแดงสองตัว เจ้าหมา เอ้ยเจ้าหนูน้อย โอ้ย นอนดิ้นเดวเดวกระเดวกระเดววันนี้เจ้าช้างน้อย elephant ว้าว เฮ้ย นี่เดี๋ยวให้มัน ร้องกันหมดเลยทุกตัวเลยโอ้ออกมาเลย นี่ พระเจ้าจอร์จ มันสุดยอดจริงๆ โอ้โห นี่เราจะปล่อยทีละตัวเลย one two three let's go one two three let's go one two three let's go เอา let's go นี่ ไปเลยไป ไปเลยไปเลยไปเลยไป ก็ซิล่าหรือเปล่า โอเค bye bye.